ทุกคนเคยคิดไหมครับว่าหลังเกษียณเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ถ้าเราไม่ได้เริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ ผมจะพาไปรู้จักเครื่องมือวางแผนการเงินระยะยาว ที่เรียกว่าประกันบำนาญครับ ประกันบำนาญคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมถึงช่วยลดภาษีได้ ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบครบจบในคลิปเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง นัทจิ Money Mindset นะครับ ผมชื่อนัทนะครับ เป็นนักวางแผนการเงินและตัวแทนประกันชีวิตอยู่ในสายงานนี้มามากกว่า สิบ ปีละ episode นี้เป็น episode ที่สองครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของประกันบำนาญที่มาที่ไปต่างๆ แล้วทำไมถึงต้องซื้อประกันบำนาญในการวางแผนเกษียณอายุ เดี๋ยวมาฟังกันครับ เล่าให้ฟังแบบละเอียดเลย ก่อนอื่นเลยครับ มาทำความรู้จักประวัติแล้วก็ที่มาที่ไปของประกันบำนาญก่อนว่าเกิดขึ้นมาเพราะอะไร จริงๆแล้วนะครับ ประกันบำนาญเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมจริงๆเนี่ยประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือประมาณแค่ สิบสี่ ปีที่แล้ว เราเริ่มเห็นแล้วครับว่าสังคมไทยเนี่ยใกล้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society คนเนี่ยครับเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเกษียณไปเนี่ยจะอยู่ยังไงเอาเงินที่ไหนใช้ เพราะเราก็ไม่ได้มีเงินเดือนแล้ว และระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้เก็บออมมาอย่างเพียงพอ เบี้ยประกันบำนาญเนี่ยมีสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หมายความว่าถ้าคนซื้อประกัน หนึ่งพัน เล่มเนี่ยครับมีแค่เพียง สาม เล่มเท่านั้นที่เป็นประกันบำนาญ แต่พอมาปี สองพันสิบสี่ นะครับเบี้ยประกันบำนาญเนี่ยจาก สาม เล่มเนี่ยขึ้นเป็น สิบสี่ เล่ม หมายความว่าคนเนี่ยเห็นความสำคัญของประกันบำนาญเนี่ยมากขึ้น สะท้อนให้เห็นว่าคนสนใจในเรื่องการวางแผนเกษียณกันมากขึ้น โอเคครับ ต่อมาประกันบำนาญคืออะไร ประกันบำนาญนะครับคือการออมเงินระยะยาวผ่านบริษัทประกัน โดยคุณจะจ่ายเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันนะครับไปเรื่อยๆ พอถึงอายุ ห้าสิบห้า หกสิบ หรือว่า หกสิบห้า บริษัทประกันก็จะคืนเงินเป็นงวดๆให้ครับ ส่วนใหญ่นะจะเป็นรายปีจะคืนไปเรื่อยๆ จนถึงอายุที่แบบประกันนะครับกำหนดไว้ในกรมธรรม์ บางที่ก็ถึง แปดสิบห้า ปี บางที่ก็ถึง เก้าสิบ ปี แล้วก็นอกจากมีเงินใช้ตอนเกษียณนะครับ ยังมีความคุ้มครองชีวิตให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก่อนเกษียณ ครอบครัวนะครับก็ยังได้รับเงินก้อนอยู่ และที่นี้คำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดเสียชีวิตตอนช่วงที่เรารับบำนาญล่ะ อันนี้ก็ยังได้เงินก้อนอยู่นะครับ แต่ว่าได้เท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแบบประกันที่เราซื้อไว้ครับ ซึ่งความคุ้มครองชีวิตหลังเกษียณนะครับ จะลดน้อยลงเวลาเราได้รับเงินเกษียณเป็นงวดๆไปแล้ว นี่แหละครับคือรูปแบบของประกันบำนาญที่มีอยู่ในประเทศไทย ต่อมาครับความสำคัญของประกันบำนาญ จุดแข็งของประกันบำนาญนะครับคือสร้างรายได้ที่แน่นอนหลังเกษียณอายุ เหมือนเรามีเงินเดือนประจำนะครับ แม้ว่าเราจะหยุดทำงานแล้ว ถ้าผมเปรียบเทียบให้ให้แบบเห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เคยได้ยินไหมครับแบบข้าราชการบำนาญ เราทำงานจนเกษียณอายุแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเงินเป็นเดือนๆ อันนี้ก็เรียกว่าบำนาญ แต่ถ้าเรารับมาเป็นก้อนเลยนะครับ แบบนี้เรียกว่าบำเหน็จ อันนี้เป็นเรื่องของราชการ เป็นเรื่องของภาครัฐ ส่วนประกันบำนาญที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องของตัวเราเองที่เราสามารถสร้างบำนาญไว้เป็นของตัวเองได้ ผ่านบริษัทประกันที่เราเลือกใช้ ประกันบำนาญนะครับจะแตกต่างจากการลงทุนในรูปแบบอื่นๆ บางคนนะครับอาจจะมี อาร์ เอ็ม เอฟ อาจจะมี Provident Fund ไว้ใช้หลังเกษียณ ซึ่งสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ดี แต่ว่ามีความผันผวนอยู่ ประกันบำนาญเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่คงที่แน่นอน ให้ความมั่นใจกับคนซื้อว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยฉันจะได้เงินเท่านี้แน่นอน เหมาะกับคนที่ไม่อยากเสี่ยงครับ และต้องการมีหลักประกันที่ชัดๆ ว่าเกษียณแล้วจะมีรายได้ประจำ ต่อมาครับก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษี ข้อดีอีกข้อหนึ่งครับที่ทำให้ประกันบำนาญเนี่ยขายดีขึ้นและเป็นที่ฮอตฮิตคือมันสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ครับซึ่งตามกฎหมายภาษีของไทยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เบี้ยประกันบำนาญสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ไม่เกินร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อปีครับแต่สามารถเพิ่มสิทธิ์จากประกันชีวิตปกติได้อีก หนึ่งแสน บาทเมื่อรวมแล้วนะครับก็จะได้ไม่เกิน สามแสน บาทซึ่งแบบเนี้ยครับเหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำอาจจะเป็นพนักงานประจำที่มีรายได้เยอะประมาณหนึ่งหรือเจ้าของกิจการที่มีรายได้เยอะเพราะยิ่งรายได้เยอะเนี่ยครับฐานภาษีก็ยิ่งสูงประกันบำนาญเนี่ยช่วยเซฟเงินก้อนเนี่ยได้ ต่อมาครับเรื่องของความมั่นคงของประกันบำนาญและบริษัทประกันคือหลายคนนะครับอาจจะกังวลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเจอคำถามเนี่ยบ่อยมากเวลาผมไปขายประกันบำนาญว่าบริษัทประกันเนี่ยจะอยู่จนถึงตอนที่จ่ายบำนาญให้เราไหมข้อเนี่ยครับสบายใจได้เลยเพราะว่าบริษัทประกันในไทยนะครับอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคปภ.ซึ่งทุกบริษัทประกันนะครับต้องสำรองเงินไว้ตามกฎหมายเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถจ่ายเงินบำนาญให้กับผู้เอาประกันได้ซึ่งบริษัทประกันใหญ่ๆนะครับความมั่นคงเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่ละเปิดมาแล้วหลายสิบปีบางที่เนี่ยเป็นร้อยปีก็มีซึ่งบริษัทประกันใหญ่ๆนะครับก็มีความมั่นคงเนี่ยค่อนข้างสูงลองไปดูงบการเงินได้ครับและเรายังสามารถดูเงินสำรองการประกันภัยของบริษัทประกันแต่ละที่ได้ด้วยครับซึ่งข้อมูลพวกนี้ครับจำเป็นต้องเปิดมาเป็น Public ให้สาธารณชนเนี่ยได้รับทราบถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะครับก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับถ้าจะซื้อประกันบำนาญต้องทำยังไงก็ติดต่อตัวแทนที่ทุกคนรู้จักกันได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวแทนก็ซื้อกับผมได้เลย ซึ่งรูปแบบของประกันบำนาญนะครับผมได้พูดไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปคือวันนี้เราเก็บออมเป็นรายปี ปีละเท่าๆกันแล้วเงินที่เราออมนะครับจะไปออกหลังเกษียณซึ่งเราสามารถเลือกระยะเวลาที่เราเกษียณได้เช่นห้าสิบห้าปีหรือว่าหกสิบปีเรียกว่าระหว่างทางที่เราจ่ายเงินไปนะครับเราได้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีพอเกษียณมาเราก็มีเงินใช้และถ้าพูดถึงเรื่องของผลตอบแทนนะครับอันนี้เหมาะเลยกับคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องการผลตอบแทนที่ติดลบคือถ้าคุณซื้อมาเรื่อยๆนะครับยังไงเงินที่คุณได้รับเนี่ยก็เยอะกว่าเงินที่คุณจ่ายไปอยู่แล้ว แต่ถามว่าจะชนะเงินเฟ้อไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อประกันบำนาญตอนอายุเท่าไหร่ถ้าคุณมาซื้อประกันบำนาญตอนที่คุณใกล้เกษียณนะครับบางทีผลตอบแทนที่ได้เนี่ยถ้าไม่นับรวมเรื่องของผลประโยชน์ทางภาษีนะครับอาจจะแพ้เงินเฟ้ออันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับว่าอัตราภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่ขั้นบันไดที่เท่าไหร่ โอเคครับ เรามาสรุปเรื่องของประกันบำนาญกัน ประกันบำนาญเท่ากับการออมเงิน ได้ลดภาษี และมีเงินใช้หลังเกษียณ ซึ่งประกันบำนาญนะครับไม่ได้หวือหวาเท่าหุ้นหรือว่าคริปโต แต่เป็นเครื่องมือการเงินที่มั่นคงและมีประโยชน์ อยากมีชีวิตหลังเกษียณที่ได้รับเงินประจำอย่างสบายใจ และสิ่งสำคัญนะครับ การวางแผนเกษียณเนี่ยต้องเริ่มต้นวันนี้ ไม่ใช่รอเกษียณแล้วค่อยวางแผนครับ นี่แหละครับภาพรวมประโยชน์ต่างๆของประกันบำนาญ หวังว่าทุกคนดูแล้วนะครับ จะเข้าใจประกันบำนาญเนี่ยมากขึ้น ก่อนปิดคลิปเรามาคิดตามนะครับ ตอนที่ทุกคนเกษียณนะครับ ทุกคนคิดว่าอยากได้เงินเกษียณเนี่ยจากใคร จากลูกของคุณ จากรัฐบาล หรือว่าจากตัวคุณเองครับ ถ้าคุณเลือกคำตอบสุดท้ายเป็นจากตัวคุณเอง ประกันบำนาญก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นัทจิ Money Mindset